ครับวันนี้จะมาทำต้มกะทินะครับ ผักกูดนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งนะครับ ก็มีอันนี้ก็เป็นส่วนของผักกูดนะครับ สวยมากนะครับ ผักกูดก็เป็นเป็น ประเภทเฟิร์นชนิดหนึ่งนะครับอชอบขึ้นตามที่ชุ่มน้ำนะครับ ตาม แม่น้ำลำคลองนะครับ ก็ รสชาติก็จะ แล้วกินออกจะมันมีเมือกๆหน่อยนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ แล้วก็มีส่วนของ อ ผมใช้กะปินะครับกะปิกุ้งนะครับ ก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เป็นหอมบุบนะครับ หอมบุบนะครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ใช้กะทิอร่อยดีนะครับ ก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับ ก็ทำสักหนึ่งถ้วยใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีกุ้งสดนะครับ อันนี้ส่วนของผักก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไป เอาไปแช่น้ำเกลือนะครับ ส่วนของกุ้งนะครับ กุ้งก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอา ตั้งส่วนหัวไปด้วยนะครับ ก็ตอนคลิปนะ แล้วก็ แกะออกเลยนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ก็ ตัดหนวดตัดอะไรออกนะครับ แล้วก็แกะเปลือกออกด้วยมือนะครับ ผมเอาหางออกเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ อันนี้ออกหมดนะครับ แล้วก็ส่วนของอ่า มันจะมีถุงขี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ เอาออกซะด้วยนะครับ ถ้าจะเอาทั้งหัวนะครับ ก็มันจะมีถุงขี้อยู่เนี่ยครับ ก็แงะออกเลยนะครับ แล้วก็ผ่าเอา เอาเส้นออกนะครับ นะครับ มันจะอยู่นี้นะครับ ก็ เอาออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมตัดหัวออกดีกว่าครับ มันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวไว้ไว้ทำเป็นแกงต้มดีกว่าหัวมัน นะครับ เอาแค่นี้พอดีกว่าสวยดีนะ เนี่ยเด็ดไปเลยนะครับ เด็ดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ส่วนหัวทิ้งไป เนี่ย จะใส่ให้หมดเลยนะครับ กุ้งครึ่งโล เนี่ยครับ เด็ดไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เด็ดออกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวหัวไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปทอดหรือไป เอาไปแกงก็ได้ ไปย่างก็ได้นะครับ ส่วนหัวนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ แล้วก็ผ่าส่วนของนี้ออกนะครับ นะครับ อ่านะครับ กะทิเดือดแล้วนะครับ ใส่กุ้งสดลงไปนะครับ แล้วพอ อ่า ดูกุ้งนะครับ พอกุ้งเริ่มสุกนะครับ ก็เราก็ใส่ผักลงไปได้เลยนะครับ อ่า น้ำผักกูดนะครับ ผักกูดที่เรา อ่า ล้างน้ำเกลือไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็ เครื่องปรุงมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ใช้ความสดของผักความสดของกุ้งนะครับ ก็ส่วนของกะปินะครับ กะปิก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปรุงรสทีหลังนะครับ พอให้ผักสุกนะครับ เดี๋ยวผัก นี่ นี่น่าทานมากนะครับ เราก็เอาหัวกะทิส่วนที่เหลือนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ ทำให้ อ่า ต้มกะทิผักเรามีรสหวาน มากขึ้นนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ น่าทานไหมครับ รอนะให้น้ำกะทิเดือดได้ที่นะครับ แล้วก็ปิดเตานะครับ ทานได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงแล้วก็วิธีทำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงไว้ในคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจเอาไปทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติดูนะครับ ว่าโอเคไหม ถ้าไม่ยังไงก็จะเติมอะไรเพิ่มก็ตาม ตามที่ รสที่ตัวเองชอบนะครับ อืม เนี่ยไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับ ผม อ่า กะทิก็สดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่าส่วนของกะปิกะปิก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วนะครับ ก็ แล้วก็กะทิก็มีรสหวานอยู่แล้วนะครับ ก็กลมกล่อมแล้วครับ ส่วนตัวผมก็โอเคนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มนะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lung joi ทำกินนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ